แจกฟรี ใครอยากได้มาเอาไปเลย ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ประกาศแจกข้าวโพดหวานฟรีท่านใดต้องการก็ให้มาหักฝักที่ไร่เอาไปได้เลย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม นายสมศักดิ์ ยอดผักแว่น อายุ สี่สิบเก้า ปี เกษตรกรปลูกข้าวโพดหวาน ตำบลเฉลียง อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยว่าตนเองปลูกข้าวโพดหวานมากว่า สิบ ปีแล้ว ปลูกทั้งหมด สิบห้า ไร่ แต่ปัจจุบันกำลังประสบปัญหาวิกฤตราคาข้าวโพดตกต่ำหนักสุด ในรอบ สิบ ปีไม่สามารถนำผลผลิตออกจำหน่ายได้ เพราะไม่มีตลาดรับซื้อรู้สึกเสียใจที่ลงทุนลงแรงเพาะปลูก แต่กลับสูญเปล่าไม่ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ ไปประกาศขายก็ไม่มีใครรับซื้อไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะเก็บเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ จึงตัดสินใจโพสต์ลงในโลกโซเชียลประกาศแจกข้าวโพดหวานฟรีท่านใดต้องการก็ให้มาหักฝักที่ไร่เอาไปได้เลย ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ เพราะหากเก็บไว้นานกว่านี้ก็จะแห้งเหี่ยวตายเปล่าๆ บางรายที่มาหักฝักข้าวโพดไปก็เห็นใจช่วยเป็นค่าเครื่องดื่ม ค่าน้ำค่าไฟมาให้บ้างก็มี ตนก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรนอกจากเป็นเกษตรกร เพราะเป็นอาชีพที่พ่อแม่ให้มา ก็คงต้องทนทำต่อไป นอกนี้เกษตรกรการปลูกข้าวโพดหวาน ต่างรอความหวังจากหน่วยงานรัฐเข้ามาดูแลช่วยเหลือโดยด่วน ด้านนางนิตยา เหียสันเทีย อายุ สี่สิบ ปี ชาวบ้านหมู่ แปด ตำบลเทพนิมิตร ตำบลตะแบกบาน อำเภอครบุรี จังหวัดนครศรี จังหวัดนครราชสีมา ชาวบ้านที่มาเก็บเกี่ยวข้าวโพดหวานบอกว่ารู้สึกเห็นใจเกษตรกรที่ผลผลิตไม่ได้ตามที่คิดและได้เห็นเขาประกาศลงในโซเชียล ก็เลยหักเอาฝักและก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟและค่าเครื่องดื่มเป็นการตอบแทน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวเจ้าของไร่เจ้าของสวนดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ขนาดแจกฟรียังไม่มีใครมาเอาเลย ต้องขอขอบคุณข่าวมติชนออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ สวัสดีครับ